กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน เรียกชื่อหน่วยงาน กสล. ไม่เสื่อมคลาย กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประสานรวมจิตรวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่มี พันธกิจที่เรามี ครบถ้วนที่มวลมิตร ภารกิจเราสำคัญ การทำงานต้องปลอดภัย สุจริตและโปร่งใส ยึดหลักกฎหมายคงมั่น มีเครือข่ายร่วมกัน สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สมานสมัครไมตรี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่